สวัสดีครับ อยู่กับผมไอซ์เหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพับหมาน้ำนะครับ จะคล้ายกับสลาแมนเดอร์นะครับ นี่ครับ ผมทำไว้ก่อนแล้วตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใช้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ใช้ A4 และตัดเอาได้นะครับ ใช้สีอะไรก็ได้นะครับ เริ่มทำกันนะครับ ขั้นแรกพับกระดาษเป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นพับครึ่งนะครับ จากนั้นต่อมาให้ใช้มือสอดเข้าไปด้านในนะครับ สอดไปจนสุดและกดด้านบนลงมานะครับ และให้ประกบกันตรงตามรอยตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมาพลิกกลับนะครับ และทำเหมือนกันเลยนะครับ ค่อยๆทำได้นะครับ ต่อมาพับด้านข้างมาให้ประกบกับเส้นกึ่งกลางตามรอยนะครับ เห็นรอยไหมครับ พับมาเลยครับ พับเฉียงแบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกและต่อมาให้ใช้มือสอดตรงนี้เข้าไปนะครับ สอดเข้าไปทั้งอันเลยนะครับ และดันด้านนี้มานะครับ ดันมาตามรอยเลยนะครับ ตามรอยที่เราพับนะครับ แล้วกดลงนะครับ ให้เส้นกึ่งกลางอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วพับครับ จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมาให้เราทำทั้งหมดเลยนะครับ ให้หันด้านนี้ไปทางนี้ก่อนนะครับ และด้านนี้ก็ทำเช่นกันเลยนะครับ เราจะทำอย่างนี้ทั้งหมดประมาณ4ครั้งนะครับ พับหันทางนี้ก่อนนะครับ จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ผมพับครบแล้วนะครับ ต่อมาให้เราหัน ด้านที่เป็นรอยแบบนี้นะครับ จะมีรอยเส้นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าด้านตรงนี้ ไม่เอานะครับ ให้หัน แบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ต่อมาให้เราพับตรงนี้นะครับ พับเฉียงนะครับ ให้ประกบกับเส้นกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ครับ พับทั้งสองข้างครับ จากนั้นกางออกนะครับ และใช้นิ้ว สอดเข้าไปตรงนี้และดันขึ้นนะครับ และพับด้านข้าง และดันเก็บ เข้าไป ตามรอยที่เราพับไว้ครับ ทั้งสองข้างนะครับ และเอาลงนะครับ จากนั้นทำแบบนี้ทุกมุมเลยนะครับ นี่นะครับ พับไปเรื่อยๆนะครับ พับสองข้างเช่นเดิมเลยนะครับ ผมทำครบแล้วนะครับ ต่อมาให้เรา หันเป็นมุม แบบนี้นะครับ เป็นด้านเปล่าแบบนี้นะครับ ที่ไม่มีรอยอะไรนะครับ หันเลยนะครับ และเราสามารถดูได้นะครับ ให้ ปลายแหลมอันเล็กตรงนี้นะครับ อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ทั้งสองอันนะครับ และทั้งสองข้างนะครับ ต่อมาให้เรา พับ ตรงนี้ ลงมานะครับ แบบนี้ครับและพับไปข้างหน้านะครับ พับไปข้างหน้าให้ ประกบกับตรงนี้นะครับ หรือจะเลยไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับ ต่อมาให้ พับลงมานะครับ แบบนี้ครับให้เหลือที่ตรงนี้ไว้ประมาณ1เซนนะครับ และพับ เข้าไปนะครับพับเก็บเข้านะครับพับไปด้านหลังครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับด้านข้างนะครับ โดยการพับ ตรงนี้มานะครับ พับเป็นเส้นตรงนะครับ ให้ประกบกับรอยเส้นกึ่งกลางตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ พับมาทั้งสองข้างนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำทั้งหมดหลายมุมเลยนะครับ จากนั้นพับไปด้านหลังนะครับ พับเก็บเข้าไปนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ ทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็พับเหมือนกันนะครับ พับเก็บเลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะงงๆหน่อยนะครับ ก็ ค่อยๆทำไปและดูไปได้นะครับ ทำตามผมไปได้นะครับ ต่อมาให้เราพลิกกลับนะครับ และ พับข้างบนนี่ลงมานะครับ และเราจะทำการตัดส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนขานะครับ ขาคู่หลังนะครับ ตัดตรงเส้นกึ่งกลางนะครับ จากนั้นต่อมาพลิกกลับและทำเหมือนเดิมเลยนะครับ พับตรงด้านข้างเก็บเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อพับเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับ ส่วนนี้ลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนขาคู่หน้านะครับ โดยการใช้นิ้วดัน ใช้นิ้วข้างหนึ่งสอดตรงนี้นะครับ และใช้นิ้วอีกข้าง กดลงมานะครับ ดันลงมานะครับ ลงมาจนสุดเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเอาลงมานะครับให้เรากางตรงนี้ออกก่อนนะครับ และเอาลงมาและพับเก็บไปเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ต่อมาให้เรา พับส่วนนี้นะครับ พับด้านข้างนี้นะครับดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาจนสุดเลยนะครับ และกดลงนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนขาคู่หน้านะครับ ต่อมาให้เราพับเฉียงนะครับ แบบนี้นะครับ กางออกและ ใช้นิ้วดันขึ้นนะครับ และพับเก็บตามรอยเลยนะครับ ต่อมาให้เราพับเฉียงอีกนะครับ และใช้นิ้วสอดเข้าไปและ ดันมาและพับเก็บตามรอยเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขาคู่หน้าก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนหัวนะครับ เป็นส่วนเหมือนแผงคอนะครับ เป็นครีบนะครับ โดยการใช้นิ้วดันลงมาจนสุดเลยนะครับ และใช้นิ้วจับจีบไว้และพับกดลงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พับทั้ง4มุมเลยนะครับ เริ่มเหมือนแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นส่วนหัวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเลยทำส่วน ขาคู่หลังนะครับ เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ โดยการ พับเฉียงนะครับ แบบนี้ครับ โดยที่ให้ประกบกับรอยตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างครับ จากนั้นกางออกและพับไปด้านหลังนะครับ พับเหมือนเดิมนะครับแต่พับเก็บไปด้านหลังนะครับ จากนั้นต่อมาพับเฉียงนะครับ ลงมานะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นใช้นิ้วสอดตรงนี้และดันลงมาตามรอยเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ โดยการทำให้มันดูมีมิติขึ้นนะครับ ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับหมาน้ำของผมนะครับ นี่นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง และคอยเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ